ท่านทั้งหลายจงยำเกรงตอัละสุขานะฮูวะตัอาลาเพราะว่าการยำเกรงตอัละสุขานะฮูวะตัอาลาจะเป็นสเบียงที่ดียิ่งสําหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาครอท่านพี่น้องผู้เป็นบ่าวของละสุขานะฮูวะตัอาลาทั้งหลายครับขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกคนด้วยกับวันอันประเสริฐด้วยกับวันอันจำเริญเพราะนี่คือวันศุกร์ท่านพี่น้องกูศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือวันศุกร์นี่คือนายของบรรดาวันทั้งเจวัน นี่คือวันอีกประจำสัป,ปดาห์ของบรรดาผู้ศรัทธาทุกคนและด้วยเหตุนี้เองวันศุกร์จึงเป็นวันที่มีคุณสมบัติพิเศษและมีความประเสริฐเหนือกว่าวันอื่นในรอบสัป,ปดาห์ฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้คนที่มีอม م า,านต่อละซุภฮานะฮุวาตาลาเขาจะต้องเรียนรู้และจะต้องศึกษาว่าความประเสริฐอะไรบ้างที่ละซุภฮานะฮวาตาลาได้ทรงประทานให้แก่วันศุกร์ และนี่คือวันที่สําคัญและนี่คือวันที่ศาสนาอิสลามนั้นได้ส่งเสริมให้เรากระทาคุณงามความดีให้มากในวันนี้โดยเหตุนี้จะปนีน้องผู้ที่มีอิมาม่อราจะอาลาจ้งหลายครับคนที่เขาเป็นบ่าวของอัลสุภาหนะฮูว่าจะอาลาเมื่อเข้าสู่วันศุกร์เขาจะรักษาคุณงามความดีรักษาการปฏิบัติอิบาดะให้ครบถ้วนและสมบูรณ์เพราะในวันศุกร์นี้ เป็นวันที่อัลลอฮฺสุภานะโมว่าจะอาลาได้ทรงเตรียมรางวัลไว้ให้แก่บรรดาผู้บ่าวของพระองค์ไว้หลายประการด้วยกันเราจะอาลากล่าวไว้ในอันกุรอานบอกว่ายาอ์มันละดีนาอามันูอิดานูดิยีลิศซาลาติมียวมีจุมอะ a ล l a h บอกโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายเมื่อการอาดานเมื่อมีเสียงอาดานเรียกร้องพวกเจ้าไปสู่การละหมาดวันศุกร์ ภาษาอิลาดิกรินลาพวกเจ้าทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การล้มลึกถึงอัลลอฮฺสุบฮานะฮุวาจาฮะลาวะดารุนเบียและพวกเจ้าทั้งหลายจงละทิ้งการค้าขายจงละทิ้งหน้าที่การงานที่พวกเจ้ากําลังปฏิบัติกันอยู่ดะลิกุมคอยรุลละกุมอิงกุนจุมจะอัลามูนนั่นคือสิ่งที่ดียิ่งสําหรับพวกเจ้าหากว่าพวกเจ้ารู้ถึงสิ่งดังกล่าวฉะนั้นจะไปนองผู้ที่มี إيمان ต่อละตาละทั้งหลายครับ วันศุกร์จริงเป็นวันที่มีความประเสริฐหลายประการด้วยกันและหนึ่งในความประเสริฐของวันศุกร์นี้นั้นมีดังต่อไปนี้ประการแรกวันศุกร์คือวันที่ดีที่สุดบนด้านดุนยานี้พระท่านบีบ็อลัลลอฮุอยฮิวะสัลลัมกล่าวไว้ในอะดิตย์บทหนึ่งบอกว่าอินนะมอัฟฎอลิอัยยามีกุมเยาวมันยุอะฮ์ท่านอับดุลาบอกว่าแท้จริงหนึ่งในวันที่ประเสริฐที่สุดของพวกเจ้าบนโลกดุนยานี้คือวันศุกร์ พราะอะไรพี่น้องเพราะว่าฟีฮีคุลิกออาดัมว่าฟีฮีคูบิดเถอะนั่นคือวันที่อัลลอฮฺจอาลาทรงสร้างท่านนบีอาดัมขึ้นมาและเป็นวันที่อัลลอฮฺจอาลาทรงเก็บวิญญาณของท่านนบีอาดัมว่าฟีฮินนัสคอตุว่าฟีฮิสราอักรและยังเป็นวันที่อัลลอฮฺจะให้มาลาอิกาเป่าสังในวันดังกล่าวสองครั้งเดียวกันครั้งแรกและก็รกครั้งที่สองนนนััน้เมื่อถึงวศุกร์ พวกท่านทั้งหลายจงให้สลาวาต่อฉันให้มากๆากฟาอินนัสลาตุกุมมอารูดะตุนอะไลยะเพราะแท้ที่จริงการให้สลาวตของพวกท่านนั้นจะถูกนำมาเสนออย่างฉันบรรดาสัจธถามทานุสุนเบลยาระซุลลอล์ว่าไคฟะตูอูดุสลาตุนอาไลกะวะกัด อดิมจ no ังทอรสซูนแล้วการให้สรวาตของพวกเราเนี่ยจะถูกนำเสนอให้แก่ท่านได้อย่างไรในเมื่อท่านนบีสัลลัลลอะลัยฮิวะสัลลัมเสียชีวิตไปแล้วและเมื่อร่างกายย่อยสลายไปแล้วท่านนบีสลลัลลอฮุอะลัยฮิวะัลลัมจึงกล่าวบอกว่าอินนัลลอฮะอัลลอฮ a วา a จลล a า حرم على ن ع ر د أجساد ل أ j ب ي นั่นก็เพราะว่าอัลลอฮฺุฮาูวาะละพระองค์ยับยั้งและห้ามมิให้แผ่นดิน กลืนกินเรือนร่าของบรรดานาบีประการที่สองการที่รีบเร่งมายังมัส,สยิดเพื่อที่จะละหมาดในวันศุกร์นั้น นับตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าเรื่อยมาจนกระทั่งถึงขณะที่อิหม่ามปรากฏตัวเพื่อที่จะขึ้นมิมบัตเพื่อที่จะอ่านคุตบะคนที่มามาสัสยิดตั้งแต่เนิ่นๆพวกเขาจะได้รับผลบุญอันมากมายเพราะท่านบัศ็อลลอฮุอาลิยิมาสัลลัมกล่าวไว้ในะดีบทหนึ่งบอกว่า มานิตาซาลายาวมันจุมอาติกุสลันจาบะผู้ใดก็ตามที่เขาอาบน้ําในวันศุกร์เหมือนกับการอาบน้ำํำยาบะหรือการอาบน้ํายกฮะดักใหญ่ซุมมารอฮะแล้วเขาก็ไปมัสยิดฟากอันนะมากรบะบะดานะาันเขาไปในเวลาแรกในชั่วโมงแรกหมายความว่าชั่วโมงแรกก็คือหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหลังจากละหมาุบง คนคนนั้นจะได้ผลบ,บุญเหมือนกับการที่เขาทำกุรุบานด้วยกับอูดหนึ่งตัว ว่ามันรออาฟิซาอาติสานิยฟะกะอันนามะคารบะบะคารตันและผู้ใดก็ตามที่มาในชั่วโมงที่สองเขาจะได้ผลบุญเหมือนการทำกุรุบานด้วยกระบ่วหนึ่งตัวว่ามันรออาฟิสซาอาติสาลิตาฟะกะอันนามะคารบะกับชันอักรอนและผู้ใดก็ตามที่เข้ามาในชั่วโมงที่สามเขาจะได้ผลบุญเหมือนการที่เขาเชือดแกะหนึ่งตัวเป็นกุรุบานซึ่งแกะตัวนั้นเป็นแกะที่สวยงามและมีเขาที่สองที่สวย ว่า,ามันรับในสั่งติรอบอ่ะฟังกันน้มา قرب ด جاج จันและผู้ใดก็ตามที่เขามามัสดิดในชั่วโมงที่สองมันสุกเขาจะได้ผลบุญเหมือนการทำกรุ่เหมือนการที่เขาทำเชือดสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาใกล้ชิดกับอัลลอฮฺด้วยกับการเชือกไก่วันรับในสัองตีรับอ่ะฟังกันน้ำมา قرب ไบจันและผู้ใดก็ตามที่เขามาในชั่วโมงที่ห้าเขาจะได้ผลบุญเหมือนการที่เขาทำบุญด้วยกับไข่หนึ่งไข่ไก่ โินศฟองตอนนั้นโทรุัพท์ฟัา ف إ ذ ا خ จนอิมามฮาดระตนมล ا อิกะตุยสตมิ عون ا ل ذ กรและเมื่อใดที่อิมามปรากฏตัวแปลว่าเมื่ออิมามจะขึ้นอ่านขุบาวันศุกร์บรรดามลาิกะก็จะเข้ามานั่งร่วมฟังขุตบะกับบรรดาอุสสา Lain hadith ibu Nurin, Tanah Bisa Nabi SAW kata, "Wahai bapa, jika ada jamun Jumaat, wakafat malaikat pada bab masjid, yang tertubun awan fal awam." Tanah Bisa berkata, "Hingga hari Sabtu, bandar malaikat akan berdiri di belakang batu masjid." และจะคอยจดบันทึกบรรดาผู้ศรัทธาที่มาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดทีละคนทีละคนฟาอิดาคอร์เจนอิมามตาวาวูสุฟุฟะฮุมวายสตามิอูนัดเดกรจนกระทั่งเมื่ออิมามได้ปรากฏตัวเพื่อที่จะอา่านขบานในวันศุกร์บรรดามาลาิก์จะปิดบันทึกของพวกท่านและจะเข้ามานั่งร่วมฟังขบาวันศุกร์กับบรรดาผู้ศรัทธาประการที่สาม ผู้ใดก็ตามที่เขาได้มาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดเขาจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่นะเจ้าลสุภาโนวาตาอัลาในขณะที่ผู้ใดก็ตามที่มามัสยิดในวันศุกร์แต่เขากลับไม่ได้รักษามรารยาทและเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังคุตบะวันศุกร์เขาจะไม่ได้รับผลบุญและความดีงามของการมาวันศุกร์ เพราะท่านนบ,บีสุลต่านละฮ์อุลัมหสัลลัมกล่ลาวบอกว่ามันมัส,สนอะซอฟะกอเดลกอและผู้ใดก็ตามที่แม้กระทั่งเขาจับลูกหินเพื่อที่จะเล่นคนคน,คนนั้นเขาได้ทําในสิ่งที่ใดสาระและเขาจะไม่ได้รับผลบุญของความประเสริฐข,ของวันศุกร์แล้วและผู้ใดก็ตามที่ละทิ้งการละหมาดวันศุกร์โดยไม่มีสาเหตุที่ศาสานาอนุญาตเช่นคนป่วยถึงขนาดที่ไม่สามารถที่จะลุกออกจากบ้านได้ติดต่อกันถึงสามศุกร์คนคน นั้นจะต้องผเผชิญกับการลงโทษจะต้องผเผชิญกับคำครูของท่านนบีสุลต่านละฮ์อาดีวะสัลลัมที่ดุนแรงดังที่ท่านนบีสุลต่านละฮ์อาดีวะสัลลัมกล่าวว่าใน h ะด i ษบนหนึ่งบอกว่ามันตรอกันจุมงะต์สัลาซ์มิรารินมิลไกรือุซรินผู้ใดก็ตามที่ละทิ้งการละหมาดวันศุกร์สามศุกร์ติดติดกันโดยไม่มีเงื่อนไขโดยไม่มีอุปสรรคที่ศาสนาอนุญาตให้เขาไม่ต้องมาละหมาดที่มัสยิดได้ตบะอัลลอฮุอะัยาะ เราจะอาลาจะปิดหัวใจของคนคนนั้นไม่ให้เขาได้รับรู้ไม่ให้เขาได้รู้จักถึงสิ่งที่ดีงามจนกระทั่งหัวใจของคนคนนั้นไม่ต่างอะไรกับหัวใจของบรรดามูนาิกิน และประการที่สี่ผู้ใดก็ตามที่ได้อ่านสุรากัฟีในวันศุกร์หรือค่ำของวันศุกร์เขาจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่เพราะท่านนบีสัล่งลฮะัลว่ามันการอ่านสุรัตน์กัฟีในยามจุมงาผู้ใดก็ตามที่ได้อ่านสุรากัฟีในวันศุกร์อัลลอฮฺจะัอละาจให้คนคนนั้นมีรัศมีสําหรับเขาซึ่งรัศมีจะยังคงอยู่เช่นนั้น นกระทั่งถึงอีกสุกหนึ่งนั่นแปลว่าในะดิษบทนี้ท่านนบ,บีสุลต่านขฮงอะฮ์ดีสซัลลัมได้บอกให้รู้ว่าผู้ใดที่อ่านสุรากาฮีในวันศุกร์ เราจะอาจะทําให้หัวใจของเขาดวงตาของเขาการมองของเขามีรมัศมีและแสงรัศมีนี้จะขึ้นในบนฟ้าฟ้าพร้อมกับการงานที่เขาได้ปฏิบัติซึ่งบรรดาลาอาิกาจะมองเห็นแสงรัศมีนั้นและแสงนั้นจะยังคนอยู่กับคนคนนั้นตลอดทั้งสัป,ปดาห์จากสุกหนึ่งถึงอีกสุกหนึ่งและเมื่อถึงวันเกียรมาเขาจะได้รับรัศมีหรือแสงสว่างที่มากกว่าคนอื่นในวันเกียร์มากและประการสุดท้าย ในวันศุกร์นั้นมีอยู่ชั่วโมงหนึ่งไม่ว่าผูดด้ใดก็ตามที่เขาได้ทำคุณงามความดีเขาได้วิงวอนขอดวาจา้าอัลลอฮฺสุขานะอูวาตั๋ลาตรงกับช่วงเวลานั้นอัลลอฮฺจะตะจะตอบรับดว ا ء ของเขาเพราะท่านนบีสัลลอฺได้กราวว่าฟีฮิสับดุ ا มุสลิมุนวะฮ س ว م ยุ و ي ลลีในวันศุกร์ จะมีอยู่ช่วงเวลาหนึง่งไม่มีบ่าวมุสลิมคนใดขอดอาตรงกับช่วงเวลานั้นในขณะที่เขาอยู่ในสภาพที่ละหมาดนั่นแปลว่าเริ่มตั้งแต่ละหมาดวันศุกร์ เริ่มตั้งแต่ละมาดวันศุกร์เรื่อยไปจนกระทั่งถึงก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดินยาสอาลุลลอฮะชัยอาอิลลาอาตฮูอิยาฮูและเขาได้วิงวอนขอด้อาจาก a l l a AH ์ในช่วงเวลานั้นตรงกับเวลานั้น Allah จะอัลลอจะประทานและตอบรับในสิ่งที่เขาวิงวอนขอต่อพระองค์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อล l l a AH, ์สุภานะวะจะอาลาทั้งหลายครับถ้าว่าเราเป็นคนที่มีอีมานต่อ a ล l a AH, ์ หากว่าหัวใจของเรานั้นมีเศษส่วนของความอีมานหรือความศรัทธาที่มีต่ออัลลอสุภาณอูวาตาลาเราจะต้องเห็นความสําคัญและเราจะต้องให้ความสําคัญกับวันศุกเราจะต้องให้ความเอาใจใส่กับความประเสริฐเทียรอัลลสุภานณฮูวาตาลาได้ทรงทําให้วันศุกนั้นเหนือกว่าวันอื่นๆและความดีงามอันมากมายในวันศุกฉะนั้นนี่คือความดีงามที่พวกเราสามารถกระทําได้ ฉะนั้นเราจะต้องเตือนตัวพวกเราพี่น้องจะต้องเตือนลูกหลานของเราเราจะต้องอบรมผัวเก้าบอกให้พวกเขารู้ถึงความสําคัญและให้พวกเขาให้ความสําคัญและเอาใจใส่เมื่อถึงวันสุขเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่เราจะได้รับกับความดีงามเพื่อที่เราจะได้รับกับเสบียงอันยิ่งใหญ่ในวันที่เรากลับไปหาเลาสุขานะฮูวาจะอะลและความดีงามเหล่านี้เนี่ยที่จะทําให้เรานั้นได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮ์ได้รับกับความสุขที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาเซาะ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงเยี่ยมเกงรง่อหลสุภาณหูวะจาละเพราะว่าการเยี่ยมเกงรง่อมลสุภาณหูวะจาละจะเป็นสิ่งที่จะทําให้อาาวตารทรงชี้ทางนําพวกเราไปสู่ทุกๆความดีงามทั้งในศาสนาและในการใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาและพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมสเบียงสําหรับวันที่เราจะต้องกลับไปพบกับลสุภาณหูวะจาละและท่านทั้งหลายจงจรู้เถิดว่าสเบียงที่ดีที่สุดนั่นคือความเยี่ยมเกรงที่มีต่อลสุภาณ วะตาอัลลอฮะตาอัลกับะกะวะตาซาวะวดูและพวกเจ้าทั้งหลายจงตระเตรียมสเสบียงฟาอินนัคยรัาดิตักว่าเพราะแท้ที่จริงสเสบียงที่ดีที่สุดนั้นคือความยำเกรงวะตาคูนิยาอุลิลอันบับและพวกเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่อข้าจงยำเกรงต่อข้าเถิดเพราะว่าแท้ที่จริงคนที่ยำเกรงต่อข้านั้นคนคนนั้นคือคนที่มีสติปัญญาในการคิด ในการใคร่ควรสัญญาณต่างๆและคําสั่งของอัลาสุภานหลาัวใจอาลาท่านพี่น้องผูที่มีมาต่อเหาอาลาทัง้งหลายครับท่านแลยจงวิงวอนขอความโปรดปราน วิงวอนขอความเมตตาจากอัลลงค์สุบฮานุโมทนาลาเจ้าครับพอมี h ะด i ษอยู่บทหนึ่งท่านอับดุลลาฮ์แหนุมัสอูดินรัดยองละฮ์อันุท่านไดลามบอกว่าบอ่ฟัน النبي สัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมฟ้ารซาลัยละอิลาอัลวาจิฮิยับตะกีอันดะฮุน์นะทามันมีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมท่านรอซูลก็รับคนนั้นไว้เป็นแขกท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมจึงทรงให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยไปตามบ้าน ของภรรยาของท่านนบีสุลต่านละฮ์ุอาลีมุฮัซซัลลัมไปดูซิว่าบ้านของภรรยาคนใดของท่านละซูลมีอาหารพอที่จะเลี้ยงแขกคนนี้ของท่านนบีสุลต่านละฮ์ุอาลีมุฮัซซัลลัมได้บ้างฟาลัมยาจิดะอินดาวะฮิดะจินมินฮุนแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นพอเดินไปตามบ้านของภรรยาท่านนบีสุลต่านละฮ์ุอาลีมุฮัซซัลลัมแล้วปรากฏว่าไม่มีบ้านใดๆเลยของภรรยาท่านละซูลที่จะพอมีอาหารเหลือที่จะเลี้ยงแขกคนดังกล่าว ฟะกอนท่านนบีสันนัลลอฮุอะลัยฮิวะสลมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอลุกะมินฟัดลิกะวะเราะห์มะติกฟะอินนะฮูลายัมลิกุฮาอิลลาอันตโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพราะองค์วิงวอนขอความโปรดปานและความเมตตาจากพระองค์ได้เถอดเพราะแท้ที่จริงสองสิ่งนี้ไม่มีผู้ใดครอบครองนั้นนอกจากอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอบียัลลอฮุอแอนุจึงกล่าวขึ้นบอกว่าฟาอห์ดียตอิไลฮิชาตุนมัซลีฮ์พอท่านรอซูลขอดุอาจบมีซอฮาบยท่านหนึ่งนำแกะย่างตัวหนึ่งมามอบให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าฮาดิฮิมินฟบลิลล่าฮาดิฮิสิ่งนี้คือความโปรดปรานของอัลลอฮ์นั่นแปลว่าอัลลอฮ์จะอัลละทรงตอบรับดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วย ความรอดเร็วเพราะอะไรพี่น้องเพราะความเชื่อมั่นของท่านนบีที่มีต่ออลละสุฮานหนะฮวาะอาลเพราะอีมานของท่านละซูลเพราะความยำเกรงของท่านละซูล ที่มีตัวเมืลล่อ سبحانه และ تعالى Allah จึงได้ประทานริสกีชิ้นนี้ให้ก่ท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมและ้วทศุสก็กล่าวบอกว่าวานันนนันต์เดรรุห์มะและพวกเราต่างรอคอยความเมตตาจาก Allah سبحانه และ تعالى แปลว่าได้รับริสกีแล้วยังคงเหลือความเมตตาจาก Allah سبحانه และ تعالى นั่นหมายความว่าทศุสุลสอนให้พวกเรารู้ว่าพวกเราทุกคนเป็นบาวและบาวของเราทุกคนนั้นต่างอยู่ภายใต้ ความเมตตาของอรสุธาโนาวะจะอะไไม่ว่าเราจะอยู่ในเวลาใดจะอยู่ในสถานที่ใดจะอยู่ในสภาพใดพวกเราทุกคนต่างที่จะต้องหวังความเมตตาจากอรสุธาโนาวะจะอะฉะนั้นนี่คือวันที่ประเสริฐ นี่คือวันที่ดีวันที่พวกเราจะต้องฉวยโอกาสในวันนี้ในการที่เราจะวิงวอนขอความโปรดปรานขอความเมตตาจากลอสุภาโนวาจาลาเพราะพวกเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ให้ปลอดภัยให้มีความสุขและได้รับกับความดีงามนอกเสียจากเราจะได้รับความโปรดปรานและความเมตตาจากลอลสุฮาโูวาจาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานตอลาจลลาลาทั้งหลายครับเราทุกคนมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้เราทุกคนยังมีลมหาย ใจวิญญาณของเรายังอยู่ในร่างฉะนั้นเราจะต้องวิงวอนขออุดมาลาบรรสุาพานะอุวาจาะอาลาใหิมาเถครับเพราะไม่มีคนใดพี่น้องที่เขาจะได้เข้าสวรรค์เดีวยวกับการงานของเขาแม้กระทั่งท่านอับีสลลาหว์ฮุสอัลลอฮุซัลลัมเองก็ตามเพราะอัลลอฮฺจะอาลาจะเป็นผู้ที่จะทําให้เราเข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาขององค์แม้กระทั่งมัสลัมซูนีก็ตามเพราะการงานที่เราปฏิบัติในดุนยานี้เราทําได้ก็ด้วยความเมตตาของอัลลอฮฺถ้าอัลลอฮฺอาลาไม่เมตตาให้เราสามแม่ที่จะรักษา อิบาดะดาขอเราในดุนยานี้ได้เราก็จะไม่สามารถรักษาการงานเหล่านั้นได้และเราก็จะไม่สามารถเข้าสวรรค์ของเราจะอาลาได้ตราบได้ที่เราไม่ได้รักกบความเมตตาของบุ์ฉะนั้นนี่คือโอกาสอันดีนี่คือโอกาสทองที่เราจะริงวนขอความเมตตาและความโปรดปาร,าารานจากเราสุภานฮูวาจาลา